รีบเช็คด่วนใครมีกากบาทบนฝ่ามือถอดรหัสชะตาชีวิตมีความหมายซ่อนอยู่ที่หลายคนไม่เคยรู้ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับวันนี้กระผมมีเรื่องราวของการดูลายมือหรือศาสตร์การดูลายมือมาฝากทุกท่านกันนะครับโดยวันนี้กระผมขอนำเสนอเรื่องราวจากหมอดูชื่อดังท่านหนึ่งที่ท่านได้บอกเล่าเรื่องราวของเส้นลายมือคือเส้นกากบาทกลางฝ่ามือว่าแท้จริงแล้วเส้นนี้มีความหมายว่าอย่างไรมีแล้วจะดีหรือไม่ดีอย่างไรกันนะครับซึ่งเส้นกากบาทบนฝ่ามือนั้นก็มีความหมายอยู่ว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาหรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดีมักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้มีเหตุมีผลชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกๆคนส่วนใหญ่จะขึ้นในมือของเจ้าอาวาสเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งผู้ที่มีมักจะมีจิตใจหนักแน่นและมีจุดยืนของตนเองยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้วจะยิ่งชอบค้นหาแสวงหากากบาทนั้นยิ่งกว้างใหญ่ยิ่งดีเหมือนกับของคุณวุฒิเป็นกากบาทกลางฝ่ามือใหญ่มากๆจึงไม่แปลกเลยที่วุฒิได้1 ใน 100ผู้ทรงอิทธิพลต่อสื่อในภาคเอเชียลองปั้นใครหรือช่วยเหลือใครคนนั้นย่อมไม่ธรรมดาแน่นอนและเช่นเดียวกันถ้าผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ไปกลั่นแกล้งใครหรือทำผิดประการใดก็โดนลงโทษเช่นเดียวกันก็เรียกได้ว่าเป็นเส้นเหลือเชื่อเส้นหนึ่งทางพระเขาเรียกว่าเส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้วบางที่ยังหมายถึงคนระลึกชาติได้ด้วยความรู้สึกจึงยังต้องทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนบางคนบวชพระไม่สึกบางคนทำหน้าที่ครูบางคนเป็นหมอรวมทั้งหมอดูด้วยเพราะยังหมายถึงซิกเซนลางสังหรณ์ได้อีกด้วยบางคนที่เชื่อเรื่องมีองค์หรือคนทรงเจ้าที่มีองค์อยู่ในตนเองตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถืออยู่จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชาและคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือมักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอดไม่ค่อยมีศัตรูเพราะศัตรูมักจะแพ้ภัยตัวเองหรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอดเขาเรียกว่ามีพระเกศคุ้มครองบางท่านมักจะพูดจาตรงๆไม่อ้อมค้อมมักจะชอบอยู่กับป่ากับเขาหรือปีกวิเวกได้ดีขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้นั้นอีกที ถ้าสำหรับไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงควรมีทั้งสองข้างถึงจะดี ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่งจะมีนิสัยไปทางนั้น อย่างเช่นถ้าผู้ชายมามีกากบาทอยู่ข้างซ้าย นิสัยจะหนักไปทางหญิง คือเรียบร้อย และเช่นเดียวกัน ผู้หญิงมามีกากบาทกลางฝ่ามือ อยู่ทางด้านขวา ก็มักจะใจร้อน กล้าหาญเหมือนนักรบ รักความยุติธรรม นิสัยก็จะคล้ายกับผู้ชายเลย ส่วนใหญ่ลายนิ้วมือที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือจะเชื่อม ทำให้ดูเป็นลายมือที่ขาดอยู่แล้วครับ แต่มีสติ มีปัญญา กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่จะต้องใช้ความร้อน หรือความกล้าหาญ ก็จะใช้เป็น และเวลาที่จะเย็น ก็จะเย็นโดยเป็นเหมือนน้ำแข็งเลย แต่มักจะมีปัญหาเรื่องความรักได้ สำหรับบางคนนั้นที่มีความอ่อนไหวในรักมากๆ จะคล้ายรำคาญ และระแวงเรื่องความรักได้ง่าย ทำให้หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็มี แต่ไม่ทุกคนไป แต่สำหรับคนที่มองข้ามกลับอยู่ได้ และมีความสุขในเรื่องความรัก เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คือเส้นสัมผัสที่6หรือคนช่างสังเกต ถ้านำไปสอนใคร หรือเป็นห่วงใคร ก็จะดีนะครับ แต่ถ้านำมาใช้กับตนเอง โดยเรื่องความรัก ถ้าไม่ตลกนำ หรือหัวเราะนำ ก็จะกลายเป็นคนหวาดระแวงได้ง่าย เช่นใช้ความฉลาดนำ ก็ไปสังเกตพฤติกรรมจับผิดแฟนคนรัก ก็จะชอบจับผิด ทำให้หลายคนอยู่กันไม่ได้นั่นเอง แต่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมองเห็นแล้วนำมาปรง มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนรัก ก็จะไม่หวาดระแวง กลับกลายเป็นเอาใจเก่ง มีความสุข ดูแลครอบครัวเป็น จงมองง่ายๆ หรือสังเกตง่ายๆ จากหมอดูบางท่าน ที่ล้มเหลวเรื่องความรักอยู่ตลอด ทั้งๆที่เป็นคนดัง และฉลาด และเป็นที่ปรึกษาให้กับใครๆตลอด เพราะเกิดจากความฉลาด และช่างสังเกตเกิน จนเกิดเป็นความกลัว ทั้งๆที่รักคู่ครองของตนเองมากๆ แต่พอเกิดช่องว่างระหว่างจิตใจ จะเกิดเป็นหลุมดำ ขยายความคิดมากอยู่ตลอด แต่สิ่งแก้ไขคือ คิดบวก มองโลกในด้านดี จะมีแต่ความสบายใจออกมา ทำให้พูดแต่สิ่งที่ดี และน่าฟัง คนใกล้ตัวก็มีความสุขไปด้วย และทำให้รักกันได้นาน เห็นถึงความหมายของคนที่มีความช่างสังเกตหรือยังครับ ถ้าไม่รู้จักนำไปใช้ให้เป็น สิ่งที่มีก็จะเป็นดาบสองคมได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเส้นลายมือนั้นจะบอกอะไรกับเราได้บ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หากว่าท่านหงายฝ่ามือทั้งสองข้างขึ้นมาดู เราก็จะพบกับเส้นลายมือหลายเส้นทะแยงตัดกัน บนตำแหน่งฝ่ามือต่างๆ ซึ่งเส้นลายมือในแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างทางเรื่องของความหนาของเส้น ความยาว ความชัดเจน รวมไปถึงองศาต่างๆ ซึ่งทั้งหมดมีความหมาย และสามารถบอกให้ทราบถึงเรื่องราวต่างๆได้ดังนี้ 1. เส้นหัวใจ บอกถึงสภาพของจิตใจ ความเข้มแข็งทางกามารมณ์ พฤติกรรมทางเพศ ความเข้มแข็งอดทน เด็ดเดี่ยว ความเพ้อฝันฟุ้งซ่าน ระเบียบวินัย วิสัยใจคอ โรคที่เกี่ยวกับสายตา และโรคหัวใจ 2. เส้นสมอง บอกถึงระดับสติปัญญา การศึกษา ความสามารถ ความถนัด ลักษณะของอาชีพ รวมไปถึงความผิดปกติทางด้านสมอง เช่นอุบัติเหตุ หรือโรคที่เกี่ยวเนื่องกับสมอง 3. เส้นชีวิต บอกถึงพลังชีวิตของเจ้าของลายมือ สามารถรู้ได้ว่าชีวิตในอดีต และอนาคตข้างหน้านี้ จะมีอุปสรรคมากน้อยเพียงใด อายุสั้นหรือยาว สุขภาพร่างกายเป็นอย่างไร อุบัติเหตุ การตั้งถิ่นฐาน บุคคลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต และ 4. เส้นวาสนา บอกถึงความขยันขันแข็ง ความใฝ่รู้ ผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน ความยากลำบาก การสร้างเนื้อสร้างตัว ความราบรื่นของงาน ความสำเร็จในชีวิต เรื่องของอุปสรรค ลักษณะของงาน และก็ความสุข ทุกท่านลองยกมือขึ้นมา แล้วดูว่าฝ่ามือของท่านนั้น มีกากบาทอยู่หรือไม่ ลองเช็คดูกันนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ